ปกติตอนนี้ก็คือดาอายุ ห้าสิบสอง ปีนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะเปรียบเทียบว่าก่อนที่เราจะอายุมาถึง ห้าสิบสอง ปีเนี่ย ตั้งแต่เด็กจนโตเรากินอะไรมาบ้าง ใช่ไหมคะ แต่เราไม่เคยได้ดีท็อกหรือดูแลลำไส้ของเราเลย มันทำให้ดามองภาพตรงนั้นออกให้ชัดเจนนะคะ มองภาพเห็นชัดมากเลยว่า ถ้าเราสะสมสารพิษเรื่อยๆ จะทำให้เราเกิดโรคต่างๆนะคะ ดาก็ได้รับสิ่งนั้นเหมือนกันนะคะ เกิดโรคขึ้นกับตัวเอง ไปสแกนร่างกายทั้งหมดนะคะ ไปตรวจร่างกายทั้งหมด มีทั้งหมดสี่โรคเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะที่ทราบ เป็นไขมันพอกตับนะคะ ถ้าทิ้งไว้ตับแข็งแน่นอนนะคะ แล้วก็คงไม่ ไม่ได้อยู่มาถึงทุกวันนี้นะคะ ปกติแล้วตอนที่ยังไม่ได้ทานโภชนาการนะคะ อันนี้ไม่ได้ชมตัวเองนะ แต่รู้สึกว่าเราดูดีขึ้นนะคะ ที่บอกว่าดูดีขึ้นคือความรู้สึกบอกเราเองว่าเรากระฉับกระเฉงขึ้นนะคะ เพราะว่าดาวัคซีนได้สิบห้าวัน ดาก็ป่วยเลยนะคะ ป่วยแล้วก็สะสมมาสะสมมา ดาก็ยังมีบุญเหลือเยอะอยู่นะคะ ที่ยังได้เจออาจารย์นะคะ ก็เลยได้มาเรียนหลักสูตรโภชนาการ แต่ดาเลือกที่จะเป็นดีท็อกลำไส้นะคะ เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะดีท็อกลำไส้ก็คือได้ทุกโรคเลยนะคะ ใครก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนปกติที่มั่นใจตัวเองว่าไม่เคยได้ไปตรวจโรคที่ไหนเลย แต่มีความมั่นใจนะคะว่าเราไม่เป็นอะไรนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ทุกคนสะสมแล้วก็แบกโรคตัวนี้ไว้กับตัวเองมาตลอด แต่เราไม่เคยรู้นะคะ ดาก็สังเกตตัวเองนะ ถ้าเรามีเคมีบำบัดในการกินเมื่อเราปวดเราก็กินยาแก้ปวดถูกไหมคะ แล้วตัวดาเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาพาราหรือต่างๆที่เรากินมานะคะ จะรู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมาถ้าเรามีเคมีเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นจากอาหารด้วยนะคะ ตาจะบวมก่อนเลยนะ แล้วมือนะคะ ให้สังเกตมือนิ้วมือเราก็จะบวมถูกไหมคะ บวมแล้วก็กำไม่ได้นะคะ แล้วก็ปลายมือปลายเท้าก็เริ่มมีปัญหานะคะ เริ่มชาเริ่มหยิกไม่เจ็บละ เอ๊ะมันเกิดจากอะไรนะคะ พอได้เข้ามาเรียนกับอาจารย์นะคะ ทำให้รู้เลยนะคะว่าเหตุผลที่รู้เพราะเราตั้งใจนะคะ ตั้งใจมากนะคะ ก็ทำให้เรารู้ว่าเรารู้แล้วว่าต้นเหตุของเขาคือตรงไหน ถ้าเราจะแก้เราต้องแก้ที่ต้นเหตุถูกไหมคะ ดาก็เลยเริ่มต้นที่ต้นเหตุเลย ก็คือดีท็อกลำไส้นะคะ ถ้าเราไม่ดีท็อกลำไส้ แต่เรากินทุกอย่างนะคะ กินทุกอย่างคิดว่าตัวเองกินเข้าไปแล้วจะหาย ดาบอกไว้ก่อนไม่หายนะคะ เหตุผลเพราะอะไรคะ คือสิ่งตกค้างที่ตัวเรายังออกไม่หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้างพิษในเลือดใช่ไหมคะ แล้วทำให้เม็ดเลือดแดงแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นสูตรล้างลำไส้ของเราเพื่อที่จะเอาสิ่งที่ติดเกาะอยู่กับลำไส้ของเราออกให้หมด ตัวนี้เราก็ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ เมื่อเรายังไม่ได้ทำแต่เรากินตัวอื่นเข้าไปละ สะสมตัวอื่นเข้าไป ตัวเดิมยังเกาะอยู่ที่ลำไส้อยู่ถูกไหมคะ ตัวเนี้ยทำให้เราไม่หายนะคะ มันก็เหมือนกับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะเหลือแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าไปดูแลเรานะคะ แทนที่เราจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้นะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ดาก็จะใส่ความรู้สึกของตัวเองเข้าไป ดาก็จะมีหนังสือของอาจารย์เล่มหนึ่งที่จะมีรูปของหัวกะโหลกถูกไหมคะ แล้วก็มีรูปคนที่ยืนอยู่แล้วก็กินสเตียรอยด์เข้าไปเยอะๆเขาจะเป็นยังไง กินเคมีบำบัดเขาจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะมีรูปเหล่านี้ ดาก็จะเอาไปทำเป็นป้ายไวนิลนะคะ เป็นป้ายไวนิลแล้วคิดอะไรไม่ออก นึกอะไรไม่ออก มีรูปภาพแบบนี้ค่ะ พูดตามนี้เลยค่ะ ไม่ต้องพูดอย่างอื่นเลย พูดตามนี้เลยนะคะ สารอนุมูลอิสระก็คือสารเคมีนะคะ ที่ตกค้าง บางทีภาษาชาวบ้านเขาไม่รู้ เราก็บอกเขาด้วยว่ามันคืออะไร แล้วที่มาของเคมีมาจากไหน ก็จะมีรูปของคลอโรฟิลดีท็อกนะคะ ตัวนี้ขึ้นมา ดาก็จะพูดตามรูปภาพคลอโรฟิลตัวนี้นะคะ ก่อนพูดนะ ดาจะมีบังไว้ด้วยนะ คือดาจะไม่เห็นสินค้าเลยนะคะ ดาก็จะให้เห็นภาพของอ่าเป็ดไก่อะไรต่างๆที่เขากินกันเข้าไปนะคะ ดาก็จะพูดว่าเราสะสมมาตั้งแต่เด็กนะคะ พ่อแม่รังแกฉันนะคะ ก็คือไม่มีเวลาดูแลลูกถูกไหมคะ ก็ให้เขากินไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรเขาก็จะกินตามนั้นสะสมเคมีให้กับตัวลูกของเราเอง เมื่อดาพูดจบนะคะ ดาก็จะมีวิธีการสาธิตเหมือนที่อาจารย์ทำเมื่อกี้นะคะ สาธิตให้ดูนะคะ คนก็จะมานั่งฟังอย่างเงี้ย คือบางทีเราไม่ได้เข้าไปในห้องประชุม แต่เราอยู่ในพื้นที่ของชาวบ้านบางทีก็เป็นต้นไม้นะคะ ก็ผูกติดกับต้นไม้เลยนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ตัวหนึ่ง เราก็เอาไปคอยสาธิตให้เขาดูนะคะ ตัวนี้แหละคือสิ่งที่ ค่ะ ตัวนี้แหละคือสิ่งที่ดาทำนะคะ แล้วก็ไปช่วยให้กับผู้นำในหมู่บ้านนะคะ หรือคนที่พร้อมที่จะเป็นผู้นำในเรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวกับโภชนาการบำบัดนะคะ ได้มาฟังและมาทำความเข้าใจนะคะ ตรงนี้เพื่อที่จะจัดกลุ่มเปิดเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ศูนย์บำบัดนะคะ ศูนย์โภชนาการบำบัดประจำหมู่บ้าน ประจำตำบล ประจำอำเภอ เป็นสิ่งที่ดาตั้งใจสูงสุดที่อยากจะทำ แต่ถ้ามีทีมผู้นำที่ไหนนะคะ ดาจะไปช่วย ดาจะอยู่ประจำจังหวัดมุกดาหารนะคะ มี มีบ้านเช่าอยู่ด้วยนะ ไม่ธรรมดานะคะ แล้วก็อุบล อุบลเป็นบ้านของตัวเองนะคะ แล้วก็ศรีสะเกษที่เขาทำสำนักงานให้แล้ว แล้วดาก็กำลังจะลงไปหลังจากนี้นะคะ ดาก็จะไปเปิดเป็นศูนย์โภชนาการแล้วก็ฝึกนะคะ ดาก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นของอาจารย์ด้วยนะคะ ดาก็พลิกแพลงมานะ ดายกตัวอย่างให้ดูนะคะ อันดับแรกของดาเลย ดาทำเป็นแผ่นพับแบบนี้นะคะ แผ่นพับตัวนี้ก็จะใส่ข้อมูลของอาจารย์ลงไปทั้งหมด ดาพิมพ์เองนะคะ พิมพ์เองว่ายาปฏิชีวนะคืออะไร โภชนาการบำบัดคืออะไรนะคะ เพราะว่าเราทำให้เหมือนมืออาชีพหน่อยนะคะ ทำให้เหมือนมืออาชีพยังไงรู้ไหมคะ เนี่ยเราใส่ข้อมูลของอาจารย์ที่เกี่ยวกับโภชนาการเสร็จเราจะมีแบบสอบถามเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะก็ของอาจารย์เหมือนเดิมนั่นแหละแต่เราก็เอามาใส่ตรงนี้นะคะแล้วเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเออถามอาการผู้ป่วยอะกินยาแล้วเป็นยังไงบ้างผลข้างเคียงเกิดจากอะไรนะคะเราก็จะให้ข้อมูลนี้เสร็จแล้วดาก็จะมีตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อ่าเป็นแผ่นพับนะคะ ทีนี้ดาก็ได้หนังสืออีกเล่มหนึ่งของอาจารย์นะคะเหมือนจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ โภชนาการบำบัดแต่ละตัวที่เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าว่าตัวนี้เขาดูแลเรื่องอะไรฉะนั้นถ้าเราพูดเรื่องลำไส้ถูกไหมคะเมื่อเราพูดตัวนี้เสร็จเราพูดเรื่องลำไส้เราก็จะหันมาให้เขาดูเลยอ่าลำไส้ของเราเป็นไงดาก็จะไปหาใน
เจ้าก็วางไว้นะแม่ อันอันน้ำกงน้ำดำ นั่นเร็ว
Google นั่นแหละค่ะมาใส่
เห็นอยู่เนอกแบบแบบอยู่
แล้วก็ใส่ข้อมูลของสินค้าเราที่มีอยู่ห้าตัว
ว่าแม่นเขาหยิบ
นะคะ สี่ห้าตัวใส่เข้าไปว่าเขาทำหน้าที่อะไรไม่ต้องพูดเยอะค่ะอ่านให้ฟังหรือไม่ก็แจกอันนี้ให้กับทุกคนแล้วให้ทุกคนเนี่ยอ่านหรือฟังที่เราอ่านโดยให้เขาดูตามนะคะสมาธิของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเมื่อเขาเข้าใจวิธีการที่จะดูแลตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นในเรื่องของลำไส้
เห็นอยู่เนาะ มีมี
อันนี้ไม่พลาดค่ะวันละสิบชุดเลยค่ะอันนี้คือเรื่องจริงนะคะแล้วดาก็จะให้กับทีมงานที่อยู่ในจุดนั้นๆเป็นเจ้าของรหัสที่คอยดูแลเราก็จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากการใช้สินค้าแค่คลอโรฟิลกับวิตามินเลือดก็เจ็ดร้อยแปดสิบแล้วถูกไหมคะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าก็สมัครได้แล้วแต่ทีเนี้ยเราวางแผนไว้ที่มีประกันนะคะแสนสองฉะนั้นทุกคนก็อยู่ตำแหน่ง บอลนะคะทั้งหมดค่ะก็ประมาณนี้ค่ะที่ดาทำงานขอบคุณมากนะคะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ